ขอมาหลายคนว่าพี่ครับน้องส้มๆเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนชุดสีสักทีนึงวันนี้ผมก็เลยจะมาทำชุดสีเดี๋ยว
เออ
Mark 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 เขาจะ
อะไร
mark นี่ไง mark ไง
พี่มันลบไม่ออกนะพี่ยักษ์
ปากกานี้ดูออก
อ๋อ อุ๊ย
ปากกานี้เราไม่ออก
โอ้โห
ปากกานี้เราไม่ออกแล้วมึงเอามาให้กูทำไม
เฮ้ย
โอ้ย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม
เอ้ย
90 องศากันอีกแล้วผมทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับพี่เฟรมสายย่อกันอีกนะผมทุกคนก็สำหรับในวันนี้
ไหนย่อดิย่อไง
ยอมรับเอายอมรับยอมรับ
ไปไหนอ่ะกล้องอยู่ข้างบน
ไอ้สัตว์เย็ดแป้งคนตีนได้เยอะเอาง่ายเลยคือวันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาตอบคำถามคนดูว่าคนดูเนี่ยขอมาหลายคนว่าพี่ครับน้องส้มๆเนี่ยอยู่นั่นใช่ไหมทำไมไม่เปลี่ยนชุดสีสักทีนึง <coughs> วันนี้ผมก็เลยจะทำว่าวันนี้ผมจะมาทำชุดสีแล้วทีนี้ชุดสีเก่าผมจะขาย
<laughs> กล้องไม่ย่อแล้ ว อะไร เออ ใช่ ขายทำไมอ่ะ
ก็กูเปลี่ยนชุดสีแล้วไงแล้วชุดสีเก่าทำอะไรอ่ะชุดสีเก่าผมบอกเลยว่าเป็นชุดสีแท้เฮ้ยแจกยากอยู่เกมให้กูขายมาเหอะแต่บอกเลยว่าราคาปกติชุดสีเราซื้อ
แจกเลย <laughs>
5,000 แล้วก็บอกว่าของปลอมของเทียบซื้อประมาณ
เออ
2,000 โอเคก็วันนี้เรามาดูเลยดีกว่าเกมฮับ
อะไร
ฮับ เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอานี่ดู
เฮ้ย
ริง
อะไรอ่ะเดี๋ยว
นี่ชุดสีดูดินะก็คือชุดสีเนี่ยนะครับผมเป็นชุดสีเก่าของเฮ้ย
โอ้ โตโตมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไอเกมโอ้โห อันนี้คือผมบอกเลยว่าชุดสีที่ผมจะขายมีอะไรบ้างหนึ่งหน้ากากนะครับหน้ากากได้แต่หน้ากากอย่างเดียวนะนี่หน้ากากก็มีไฟไม่ให้มีหน้ากากอันนี้ไม่ให้นะครับมีหน้ากากแล้วก็
ไปไม่ให้เหรอ ก็หน้ากากอะ
ข้างในก็ปกติก็เป็นหน้ากากปกตินะครับผมแล้วก็คือกิฟต์เคิร์ฟแบบยังอยู่ครบหมดแบบว่ารูนงรูน็อตแต่ว่ากิฟผมถอดนะไปหากิฟใส่กันเอาเองแล้วก็สำหรับชุดสีข้างหลังตรงเนี้ยปกติแล้วนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้มันจะติดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเกมแต่ว่าวันนั้นคือ
เอาหาย ได้ อะไรเนี่ย
กลับมาจากพี่ฮู้แล้วมันรุด
อะไรอะ ไม่ได้หลุดละหักแล้ว
หัก <laughs> มันหักอันนี้นะครับผมก็
โอ้
เดี๋ยวเราจะขายนะก็คือเอาง่ายๆเลย
กดแล้วอย่างนี้ต้อง เดี๋ยวพี่กดราคาให้น้องดีกว่า
เฮ้ยน้องๆไม่ต้องกดราคาหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนแรกป่าเปิดมาเท่าไหร่2,000ใช่ไหมผมว่าเอาหักแล้วก็สัก1,500ไปตอนนี้เอา
เฮ้ย1,500เลยเหรอไอ้เหี้ยมึงก็หักเกินอ่ะอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นชุดสีแท้นะครับชุดสีแท้ทำนะใครใช่
หัก หักจุดเดียว 1,500 แท้เหรอ ไหนวะแท้
แท้ชุดสีแท้ทำ
เดี๋ยว โอ้โหใส่โอ้โหมุกอะไรวะเนี่ยมุกอวกาศ
เฮ้ยเขาเรียกว่าเม็ดมุกเม็ดมุกแล้วก็ตรงนี้นะครับผมคือบอกเลยว่าได้ครบทุกอย่างยกเว้นคีบผมเอานะครับทุกอย่างก็มีครบยังไม่ฝั่งนี้ยังไม่แตกนะฝั่งนี้ยังไม่แตกแต่ว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็แตกตรงนี้
โอม ไหน ไหน
นี่แตกตรงนี้นะวันนั้นพี่แบงค์เหยียบ คือพี่แบงค์เห็นไงว่าเราได้ชุดสีใหม่แล้วเขาก็เลยแบบว่าจัดชุดสีกูเละเลย
แตก โอเคน้องๆงั้นแตกเอาไป1,000ไปรวมส่ง
อย่างงี้ทั้งหมดเลย1,000รวมส่งง่ายๆเลยได้กี่ชิ้นคือได้หน้ากากได้ข้างหน้าแล้วก็ได้บังลมข้างแล้วก็ได้ข้างหลัง
นี่ ก็เนี่ยตามที่เห็นนี่เลยเนี่ย
ตามที่เห็นเลยแล้วทีนี้เรามาดูชุดสีใหม่กันไอเกมนี่ฝั่งขวามือของเราเฮ้ยไอ้ตัด
ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชน
ไม่ได้นะอย่านะโอ้โหเมื่อวานโดนผมแดกแล้วก็อย่างเงี้ยครับน้องๆโดน 57แดกเฮ้ยมึงบอกคนดูไปดิว่าวันนั้นน่ะกูเนี่ย
นี่ เด็กอะไรโอ้แม่งเอาแคมผมไป อะไรเด็ก
แดก คืนนั้นที่เราไปจูนเนี่ยไปว่าเข้าไปด้วยเนี่ยกูแดก
รถผมล็อกรอบไป 9,000 เนี่ยนะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
อะไรขนาดล็อกรอบ 9,000 1,000 เมตรก็160กว่า
โอ้ย110กู164ทำไมหรอ
พอปลดปุ๊บโอ้โห 180 ยังไม่เจอ
ไม่ใช่เหรอไหนแกไปจูนเนี่ย
ยังไม่เจอ
กูไม่ ง่ายเลยก็คือชุดสีใหม่นะครับผมก็เป็นชุดสีสวยไหมเกมว่ามันสวยไหม
ทำไมมันคนละสีแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้มันเป็นสีแบบว่าสีส้ม
นะ
two-tone แบบแนวว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อูโทษไม่ส้มแล้วนี่แดงแล้วเนี่ย
ไม่ส้มถ้าเกิดสมมุติว่าออกแดดนะคือมันจะส้มเว้ยเดี๋ยวทีเนี้ยวันนี้พี่จะมาเปลี่ยนให้ดูแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่เนี่ยขอเวลาไปเปลี่ยนก่อนได้ไหมเพราะว่าการเปลี่ยนมันก็อาจจะใช้เวลาถึงเย็นเลยถูกปะ
อ๋อส้มอยู่ โอ้ยไม่ขนาดนั้นมาผมเปลี่ยนให้มาไปทีเดียวไปเนี่ย
ไม่ มันคือมันต้องปาดเว้ย
ไม่เอาผมจับใส่เลยเอา
อย่าคือบอกเลยมันต้องปาดตอนนี้มึงเข้าใจไหมเนี่ยมันปาดเยอะแล้วแบบว่าคือเรามีอาจารย์แล้วแต่ว่าอาจารย์เราก็แบบว่าเละเหมือนกันนะ
เราก็ต้องวาดไงก็ต้องใช้วิชาวาดไง
ก็ต้องวาดใหม่โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ตัดภาพไปตอนทำกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป
ไป
เอาละครับผมทุกคนระหว่างทำก็จะมีน้องเกมมาทำให้นะครับผมเยสงานมือไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ๋อ
มึงอย่าเลยดีกว่าวะเฮ้ยอันนี้คือกูบอกเลยว่า
วืด
มึงทำเก่งใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่
เฮ้ย
อันนี้ก็ป่าบอกว่าไว้ใจก็เลยทำเลย
ใช่เหรอ อันนี้แบบว่าประสบการณ์เชี่ยวชาญมากี่ปีครับเนี่ย
อันเดียวอันเดียว
ฮะ
เคยทำมาแค่อันเดียว
อันเดียว
ได้
เย็ดแม่จะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
รอด
เย็ดเย็ด
เห็นเปล่าเก็บเนื้อเรียบเปล่ายังไงเราโถไม่มีขุยนะครับ
เย็ด
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะอันนี้เราให้ดูตัวอย่างเฉยๆว่าการที่เราใส่ชุดสีเนี่ยมันเป็นยังไงไอเกม ผมมองแล้วมันแปลกๆว่ะ
มันแปลกๆอ่ะทำไมสีมัน
คือปกติแล้วแบบผมเห็นว่าในรูปนะเห็นในรูปหรือเห็นอะไรอะแม่งโคตรสวยเลยสีส้มแท้ถูกป่ะแต่ว่าคือมันจะออกแดงๆหน่อยเว้ยทุกคนดูดิเห็นป่ะ
คือทำไมที่คิดว่าถ้าเป็นสีแบบนี้ทั้งหมดก็สวยนะ
ใช่สวยแต่กูงงมากเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ว่า
สั่งมาคนละ part ปะเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ part เดียวกันอันนี้คือสีส้มตรงรุ่นสีส้มบังลมตรงรุ่น
ใช่เหรอ <laughs>
<laughs> มันก็ไอ้ง่ายเลยคือเราอะต้องออกแดดก่อนเว้ยพี่คิดว่านะ
อันนี้มัน ใช่เหรอ
หรือว่าจะขี่ออกแดดเลยได้ไหมแบบ
มันไม่มีแดดแล้วแหม่
มีแดดมันเย็นแล้วอะทุกคนเอาง่ายเลยก็นี่ทุกคนมาดูดีไซน์ข้างหลังนี่ตอนนี้ก็อันนี้คือผมเสียไปแล้วนะนี่ปาดทิ้งไปแล้วนี่ไงปาดทิ้งไปแล้วไง
มันเยอะ เสียอะไร โอ้โห
ปาดทิ้งไปแล้ว
อะไรเนี่ยโอ้โหปาดได้สะทุนมากเลยป่าโอ้โห
ไม่ปาดตรงไม่ถ้าเราเอารถลงอ่ะมันตรงพอดี
อะไร ทำไมมันขยุกขยุกอะโอ้ตายละป่าโอ้
เฮ้ย
นี่ทุกคนดูงานผมปาดดีกว่านี่โอ้โหเป็นไงกิฟ
งานมือ นี่อันนี้งานมือไอเกมนะพอดีเลยเฮ้ยทำไมมันได้แค่นี้นี่
หืม
มันสะดุดจังเลยนี่
สะดุดอะไร
เนี่ย
ไม่สะดุดอะไร
มันค้างแล้วเนี่ยเกม
ไม่ค้างก็ได้แค่นี้นะเบรกป่า
แล้วจะเสียงเหี้ยอะไรดังวะเนี่ยโอ้โห
นี่ไงลองกำดิดังข้างล่างเบรกใช้ได้ไหม
ใช่เหรอ เยสนี่ทุกคน
เอาลงเลย
ดูทรงดิ มันเป็นยังไง
เห็นไหมค้างอะไรล่ะมันเขียนได้เห็นป่ะ ทรงมันเป็นไง ทรงโอ้โหมัน
เบรกอยู่ทรงเป็นไงทุกคนสวยไหมทุกคนคิดว่าสวยไหม
เอาเป็นว่าดีกว่าอันเดิม
อ่ะเอาง่ายๆเลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอตัดภาพไปตัดสติกเกอร์ดีกว่าวะโอเคไหม
ตัดทำไมก็ติดเลยอ๋อติด
ติด พูดผิดแหมก็ติดสติกเกอร์ก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวว้ามาเจอกันตอนตัดสติกเกอร์เสร็จเลยดีกว่าทุกคน
ติด
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีผู้ชำนาญการนะครับผมสันขวานช็อปพูดทีน้ำลายกระจุยกระจายครับผมทุกคนก็
ลำบากกูอีกแล้วเนี่ย
วันนี้ เรามาอยู่กับพี่เอ้ย
เออติดอย่างนั้นแหละใช่เลยโอ้ใช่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 ลายนี้เลย
ไม่ใช่แล้วพี่ยักษ์นั่น พี่ยักษ์ถ้าพี่แกะมาอย่างนี้นี่ผมคงจะเสียใจแย่เลยนะทุกคน
เนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ย
เออนี่เลยโหโคตรเข้าอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
ไม่ใช
ติดโชคเนี่ย่นะ
เออแจ่มมา
เอาง่ายเลยคือพี่ยักษ์เนี่ยจะบอกให้ว่าเป็นมือหนึ่งของการติดสติกเกอร์
พี่ยักษ์พูดไปสิถ้าพี่ยักษ์ไม่เลิกทำก่อนพี่ยักษ์เป็นไง
ระหว่าง
พี่เปิดร้านแล้ว
เออ
ใช่เหรอ
อะไรนะร้านอะไรฮักฮักนี่ไม่ได้เกิดเลยใช่ไหมเออ
ไม่ได้เกิดฮักสติกเกอร์ไม่ได้เกิดอ่ะ
ไม่ได้เกิดเลยด้วย
ไม่ได้เกิดเลย
อันนี้คือตรงวะเนี่ยพี่
เดี๋ยวนี้วัดอยู่
ตรงไหนตรงไหน
วัดอยู่เหรอ
ใช่
ก็ง่ายๆเลยคือเนี่ยอันนี้เป็นมือหนึ่งมือสองอยู่นู่นทำงานอยู่โรงกลึงนะทุกคนนะก็ตอนนี้จะบอกไว้ก่อนว่าช่องเกมกับช่องพี่แบงค์บินเหลือช่องเราสองคนที่ยังไม่บินก็
ย้ำจังเลย
เกตก็บินเหรอ
ใช่เกตก็บินก็เกต
14 วัน
เจ็ดเจ็ด
7 วันไอเกม7วันพี่แบงค์ 14วัน
ย้ำจังเลย ผมว่าป่าต้องเบิ้ลไป 14แล้วป่ะ
เอาเกมโดนมาไหนเนี่ย
ไม่
เดี๋ยว
มันโดนวันเดียวกับพี่แบงค์เลย
โดนต่อกันเลย
ก็ไงในช่วงนี้ก็อาจจะไม่เห็นพวกเขาทำคลิปก็ต้องแปลกใจก็เดี๋ยวรอ14วันเนาะ7วันก็ติดตามในเฟซเอาละกันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้คือพี่ยักษ์เนี่ยเราจะมาติดสติกเกอร์ให้เราบอกว่าติดมาเนี่ยแรงไหมพี่
ใช่ ไม่แรง
แล้ววันนั้นโดนแดกไหม
โอ้โดนแดกไงรถพี่อยู่ข้างหน้าเองเห็นไฟท้ายพี่ป่ะ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
mark
อะไร
เขาจะ mark นี่ไง mark ไง
พี่มันลบไม่ออกนะพี่ยักษ์
ปากกานี้ดูออก
อ๋อ อุ๊ย
ปากกาที่เราไม่ออก
โอ้โห
ปากกาที่เราไม่ออกแล้วมึงเอามาให้กูทำไมมึงทำไมไม่เอาที่เราออกให้กู
เอาอะไรนะตามมานี่หว่า
เฮ้ยเย็ด
จีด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 
ออกอยู่มันลบไม่ออก
ออก
ไม่ออก
ออก เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องลบออกมันมีที่ลอกน้ำยาอยู่พิเศษ
เอาน้ำมันราดดิ
น้ำมันเบนซิน
เออ
เฮียดีได้ขีดนิดเดียวเดี๋ยวไอ้สัตว์
เอาน้ำมัน
กำลังจะขีดเยอะแล้วเชียว
เออ
งั้นเอาอย่างงี้อย่าขีดเลยดีกว่าตอนนี้ผมไว้ใจพี่ได้ไหมเนี่ย
แล้วเองเอามาวางไว้นี่พี่ก็นึกว่าแบบ
เออ
เอา
ปากกาที่มันลบได้
มานี่เอามานี่
ก็คนหนึงจะ mark ไง
เออ
มันลบไม่ได้เฮ้ยถ้าจะ mark ปากกานี้ลบได้ป่ะเกม
ใช้มีดขีดอะลบได้
เฮ้ยบ้าอย่าว่าต่อลบได้ไหมพี่ยักษ์
ได้อันนั้นลบได้
เอาลองอีกเหลืองเลย
เอออย่า
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ลบออกเอามา
ใช่เหรอ
ลบเลยลบให้หมดลบให้หมด
แป๊บนึง
เฮ้ยมันลบออกเหรอ
โอ้ยมึงตบกูทำไมเนี่ย ไม่ลองดู เ
เออ
ยังอีกจิกหัว
ลบออกแล้วบอก
ไอชิบหาย
คือบอกเลยว่าใช้งานได้แน่นอน
ป๋ามา
นี่แหละใช้
แต่ตอนนี้เองต้องไปหาอะไรมาให้พี่ลบอันนี้ก่อน
แปะทับเลยได้ไหมล่ะแพ้อ่ะ
ไม่ได้สูงไป
เดี๋ยวหาให้
เอาอะไรลบ
แป๊บหนึ่งทุกคน เล่นตุ๊ดสี่กูแล้วก็เล่นบ้างดีกัน
เอ้ย
ออก
พี่ยักษ์
เนี่ยออก
ว้า
ออก
ดู
ดูนะ ป๊าบเป็น
ป้า
เฮ้ย
ไงล่ะ แล้วก็ปล่อยไปงั้นแหละไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ด
เฮ้ยเช็ดไม่เช็ดได้ไงล่ะเฮ้ยเอ้ยชิบหายก็รอดปลอดภัยกันทุกคนเอางี้งั้นตอนนี้เดี๋ยวขอให้เวลาพี่ยักษ์แล้วก็ช่วยพี่ยักษ์คุยดีกว่าว่าวันนี้พี่ยักษ์ก็ติดสติกเกอร์แล้วมันจะสวยมากแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันทุกคนไป
เออ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วมาเป็นอีกวันหนึ่งเป็นไงบ้าง
อะไร อะไรวะเนี่ย
สวยไหมนี่
เอาแล้วทำไมมันเอาลอกทิ้งแล้วเหรอ
ลอกอะไรทิ้ง
ไอ้พลาสติกใสๆ
พลาสติกคือผมจะบอกนะครับผมว่าทำไมต้องลอกพลาสติกขึ้นเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันต้องแปะไอตัวเนี้ยมันจะเป็น
ทำไมอ่ะ
wave มันจะเป็นเงาเงาเว้ยเกม
เนี่ยไงเงินตัวนี้
นี่ มันจะเป็นเงาเงาเงินเงินแล้วก็เราก็ต้องลอกออกแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ลอกออกเนี่ยคือถ้าสติกเกอร์สีขาวออกมันก็จะหลุด
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไร
เฮ้ยปุ่มอะไรตุ่มอะไร
อะไร ไหนอ๋อนี่น็อตคันพาด
เนี่ย ใครทำ
กูทำเองไอ้เหี้ยเอาเนี้ยคืออันเนี้ยเราประกอบไม่เสร็จหรอกแต่ทีเนี้ยคือผมแปลกใจมากเลยชุดสีส้มพี่แบงค์สวยไหม
เอาหนีไอ้เหี้ยหนี
ออกมา มึงจะซื้อขอนแก่นแล้วนะกูจะซื้อขอนแก่นซื้อทำเหี้ยอะไรก็กูรวยอ่ะโอ้ย
เฮ้ย โอ้โห เย้ย
ใช่เหรอกูเหมือนแบ็คแมนอะตอนนี้โอ้โหใช่เหรอ
พลังวิเศษเหรอไอ้เหี้ย
เอาง่ายเลยคือพี่แบงค์นี่เราก็บินอยู่ก็จะไม่ค่อยเห็นในคลิปแกเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะมาวนคลิปพวกเราถูกไหม
เนี่ย
ก็ง่ายๆเลยคือผมเนี่ยข้องใจตรงนึงคือตรงเนี้ยเนี่ยกูไม่เข้าใจเกม
ลองไปสาดแดดดิผมว่าอาจจะสวยก็ได้
เอางี้เดี๋ยวเราลองไปดูแดดกันว่าแดดจะสวยมากแค่ไหน
เนี่ยแดดเปรี้ยงๆเลยเนี่ยโอ้โหอย่างจ้า
มึงว่าไงเกมมึงว่ามันเป็นไง
มันสะท้อนมันก็สวยกว่าในร่มเอ้าแต่
เฮ้ย ทุกคนลองดูดิ เนี่ย เป็นไงบ้างครับน้องๆ
มันก็แปลกอยู่ดีเอาเพราะว่าอันนี้
คือแบบว่าแบบมันแปลกๆว่ะ แต่ง่ายๆถ้ามองท้ายอ่ะมองท้ายสวยมากนะครับทุกคนเนี่ยสีมันเป็น two-tone ที่แบบว่าตัดกันสวยมาก
เนี่ยมัน เหมือนไล่มาอันเนี้ยอันเหมือนไล่มาอันเหมือนไล่จนไปเกือบแดงอ่ะ
ดูดิ ใช่มันไล่ fade อ่ะ เอาง่ายๆเลยคือจะบอกว่าถ้าเป็นบังลมสีส้มเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเรามองฝั่งข้างเนี่ยจะสวยมากแล้วถ้าเกิดว่ามองข้างหน้ามันจะแปลกๆเราต้องใส่ตะกร้าด้วยอันนี้เราผมเปลี่ยนเป็นน็อตกึ่งมือนะคันนี้จะไล่น็อตกึ่งมือทั้งคัน
สวย มองข้างหน้านี่แปลกเลย ใครอ่ะ
ใช่แต่ว่าไอเกมก็ไม่เปลี่ยนทันทีนึงอะอะไรเหรอแต่ตอนนี้เราใส่น็อตอันนี้ไปก่อน
ไม่ต้องถามผมถามคนทำ
ทำไม เอาคนทำอะไรเสร็จแล้วก็เอาง่ายๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คน
subscribe อย่าลืมแอปพลิเคชันที่ด้านล่างด้วยแต่บอกเลยว่ามึงว่าไอ้คันส้มคันหน้าเนี้ยกับคันกูเนี่ยใครแรงกว่ากันวะ
เอาเป็นว่าสี่ก็ดูแล้วก็เฮ้ยทำอะไรอะ
เกือบชนแล้วพี่แบงค์ รถชน ฮะ
ไปขี้อยู่
ไปขี้อยู่ไปขี้แอบชักว่าวเฮ้ยทุกคนครับใครอยากฟังเรื่องพี่แบงค์แอบชักว่าวกดไลค์คลิปนี้เยอะไอเกมไอเกตและก็ช่างทุกคนเป็นพยานได้ใครอยากฟังกดไลค์คลิปนี้มาเยอะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้เราไปแล้วคือบอกเลยว่าส้มๆของเราแปลงโฉมเป็นชุดสีใหม่แท้แล้วสำหรับชุดสีเก่าใครอยากได้ก็ลองติดต่อกันมาเนาะ
ไปซี่อยู่ แล้วต้องบิว เป็น ส้มแดง เท่าไหร่นะพันถ้วน
พันถ้วนเผื่อก็เดี๋ยวแจกฟรีแม่งเลยเพราะว่าแกะอ็อกมาแล้วแม่งคลิปมันหลุดอะคลิปมันหลุด
เย ด มันป่าโอ้โห
เอามึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ใส่ทองดึงสักก้อย
เฮ้ย คือบอกเลยว่าไม่ได้แอคอยู่แล้วแบบแรงแรงแรงแน่นอนคันนี้แดกเหลืองอ่อยไปแล้วเราประกัน
อะไรแค่เปลี่ยนจุด
100% ว่ากูแดกมาแล้ว
ยังไม่ได้แดกเลย
แดกมาแล้ววันนั้นมึงโอ้โห
เอาไป อ่ะได้เอารถออกไปเลย
โอ้ไปหรือเปล่า
เอาดิ
วันนั้นเมื่อคืนใครแดกเมื่อคืนใครแดกไอเกมมึงพูดมา
วันนี้ เมื่อคืนไหนเมื่อคืนอะไร
คืนที่พี่เอาไปจูนใครแดกอะ
โอ้ยยังไม่รู้ผลอ่ะ
โอ้ มึงไม่ต้องพูด
เอาออก เอามาเอาออกเลยเอาออกเลย
สวัสดีครับ
ใช่ไหมน้อง
เฮ้ยน้อง
น้องคันนี้แรงปะ
น้องว่าคันนี้แรงไหม
โอ้พูดไปนานพูดไปสั้น
เห็นไหม ควายไปเลยไอ้เหี้ย